กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะในเบรกที่ 2 ของรายการของเรานะคะช่วงนี้นะคะอยู่กับอาลีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะ ตัวนี้ปลุกเสกนะคะแต่เราปลุกเสกไม่ได้เยอะนะคะจำนวนจำกัดด้วยนะคะเพราะว่าต้องรอเจ้าของบินมาจากญี่ปุ่น เพราะว่าเจ้าของจะมาต้องมาดูวิธีการปลุกเสกเลยว่ามันถูกต้องตามขั้นตอนในการปลุกเสกหรือเปล่า ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวาทำไมถึงต้องปลุกเสกเพราะว่าเป็นลิปที่ลงคาถาอาคมไว้นะฮะเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะฮะเจรจาในการพูดคุยการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ สิ่งต่างๆ เมื่อคุณทาไปเสร็จปั๊บคุณอธิษฐานนะคะ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณขอนะคะ ตัวลิปนะคะเป็นดำตัดทองนะคุณผู้ชมนะคะลักชูหยิบขึ้นมานึกว่าราคาประมาณ 1,500 2,500 นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยราคาเพียง 350 บาทเท่านั้น เนื้อลิปสกัดจากธรรมชาติแท้ 100%มีไข่ผึ้งธรรมชาติ shea butter นะคะ น้ำมันมะกอก แล้วก็มี 2 กลิ่นให้เลือกกลิ่นกุหลาบนะคะ ขายดีกลิ่นดอกมะลิหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ซื้อ 2 แท่ง ราคาก็ลดพิเศษเหลือเพียง 666 บาทเท่านั้น แถมฟรีนะคะ การ์ดผ้ายันอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตนะคะเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือ เก็บไว้ในกระเป๋าเงินนะคะ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ สั่งซื้อกันได้เลย 350 บาทต่อ 1 แท่ง แท่งหนึ่งใช้ได้ 3 เดือนนะคะ 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับอาลีเทีย ลิปมันเสริมสิริมงคล เมื่อวานนี้ก็มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในวงการนางงามนะคุณผู้ชมนะคะ เรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรในการประกวด Miss Universe Thailand ซึ่งเราก็จะทราบกันดีว่าเป็น PK ปิยวัฒน์เข็มเพชรนะคะ เป็นประจำแล้วก็เขาเป็นคนที่ภาษาอังกฤษเก่ง energy ดี แล้วก็เป็นคนที่เสียงหล่อ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความชำนาญในการประกวดนางงามนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะไปถามใครไม่ได้เราก็ต้องไปถามหัวเรือใหญ่ของ TPNG นะคะ นั่นก็คือแม่ปุ้ยปิยพรนะคะสำหรับแม่ปุ้ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand ตอนนี้เนี่ยตัวแทนสาวงามหลายคนนะก็เริ่มประกาศประกายออร่าสร้างไวรัลกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ตื่นตาตื่นใจล่าสุดนะคะทางด้านแม่ปุ้ยผู้อำนวยการกองประกวดก็ได้เปิดใจ โดยเฉพาะเรื่องที่หลายคนต่างจับตาว่าสรุปแล้วเนี่ยพิธีกรในการถ่ายทอดสดการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยจะเป็น PK หรือเป็นใครหรือเปล่านะคะนะคะ แม่ปุ้ยก็ยังโดนนักเขาบอกว่าอะไรนะ แม่ปุ้ยกล่าวว่าเรื่องนี้มีโอกาสได้คุยกับน้อง เพราะเขาเป็นพี่น้องกับของเรา เราก็สนิทกับพี่ชายเขาด้วยนะคะ แม่ปุ้ยก็ยังโดนนักข่าวถามต่อว่ามีข่าวว่าพิธีกรคนใหม่แล้วใช่ไหมเป็น The Best ไหมแม่ปุ้ยก็ตอบไปว่าคนใหม่หรือคนเก่าไม่รู้นะคะ ยังบอกไม่ได้ต้องรอฟังข่าวนะคะ ซึ่งพอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยจะแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอันนี้ถูกต้อง อย่างไรก็มาพิจารณาอีกที เรื่องของเรื่องคือคงไม่มี ใครกล้ารับงานเพราะในวงการนางงามลูกทัวร์แรงมากนะคะต้องแข็งแกร่งไม่รู้จะคนเก่าหรือคนใหม่ก็ต้องลุ้นกันนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งเก็บตัวได้ประมาณวันนี้ถ้าเกิดเข้าวันนี้ก็วันที่3เองนะ เข้าวันนี้วันที่3วันเปิดตัวมงกุฎเลยตอนเย็นนี้ฉันต้องไปด้วยนะคะส่วนเรื่องพิธีกรยังไม่ได้เคาะเพราะเหลือเวลาอีกหลายวันสุดท้ายแม่ปุ้ยยังฝากว่าปีนี้มามืดมีแน่กลัวที่สุดคือนางปาดถูกต้องค่ะดิฉันบอกเลยเขามีอีก10กว่าคนค่ะเขามีอีก10กว่าคนค่ะนะคะ เขามีอีก10กว่าคนค่ะที่สวยค่ะดิฉันบอกเลยค่ะทั้งนางงามที่เป็นนางสาวและนางงามที่แต่งงานแล้วฉันบอกเลยว่าของเขาสวยค่ะนะคะ ติดตามกันนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าพี่จะบอกอะไรให้นะว่าเขาอะนางงามเขาว่ามันจะมีนางปาดนางซุ่มนางเสือซ่อนไว้เยอะพี่เต๋าเห็นแล้ว แล้วก็มันก็จะมีตัวเด่นๆเนี่ยก็เห็นแล้วนะคะตัวเต็งตัวแบบว่าสว่างโล่มาพี่ก็เห็นแล้วแต่ทีนี้นะมันน่ากลัวเพราะมันมีนางปาดนางซุกนางซ่อนนางช้อนมันมีหมดนะคะนางขโมยซีนมันมีทบทุกนางเพราะฉะนั้นเนี่ย มันสวยเยอะ มันสวยเยอะพี่บอกเลยมันสวยแล้วมันสวยเด่นคนละแบบคนละแบบคนละแบบกันหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มันยังไม่ปล่อยของกัน มันยังไม่ปล่อยของกันมันแค่3วันเองมันจะไปปล่อยอะไรเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆนางงามเนี่ยมันเก็บตัวมันต้องสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นแต่ถ้าเก็บตัวจากสวยเฉาลงเฉาลงเฉาลงก็จบก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีกระแสด้วยต้องช่วยเขาทำมาหากินได้ด้วยช่วยเขาในเรื่องของการสร้างกระแสต่างๆเยอะแยะมากมายได้ด้วยอีกหลายคนไม่ต้องกลัวและหลายคนที่พี่เต๋าเห็นว่าวันแรกยังไม่สวยพอเก่าพอเข้าไปในกองแล้วมันสวยเนี่ยหลายคนเป็น10เป็น10พี่บอกเลยนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand นะคะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะคะ อ่ะหนุ่มอองตวนไทยฝรั่งเศสเนาะ ไทยฝรั่งเศสคนนี้หล่อนะตาหวานหน้าหล่อมากนะคะกระเทยเห็นหิวกระเทยอยากกินนะคะแต่ตอนนี้คงกินไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับหนุ่มหล่อนักมวยหุ่นดีคนนี้นะคะขอแฟนสาวดีกรีนางงามแต่งงานด้วยเพชรเม็ดโตนะคุณผู้ชมขานะคะเนี่ยหล่อมากเลยชอบมากเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับสาวสวยดีกรีนางงามหนังน้องอองตวนก็ปินโตเนี่ยนะคะปินโตนะคะก็ขยันเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้กับแฟนได้อิจฉากันนะคะนี่เลยนะคะต่อมาก็มีการเปิดเผยว่าสาวสวยคนที่น้องอองตวนเนี่ยนะคุยด้วยนั้นก็มีดีกรีไม่ธรรมดาชื่อน้องน้ำมนต์นะคะน้องน้ำมนต์ พิมพ์ธนดานะคะหรืออดีตนางงามหนองบัวลำพูและก็หนึ่งในผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี 62 ล่าสุดความรักสุขงอมพร้อมสร้างครอบครัวแล้วโดยหนุ่มอองตวนขอสาวน้ำมนต์นะคะแต่งงานนะคะ ด้วยการนะคะจองด้วยเพชรเม็ดโตนิ้วงามด้านซ้ายนะคะพร้อมข้อความว่า She say yes นะคะก็แต่ว่าก็จะถามว่า you marry me you marry me say yes นะคะแสดงว่าผู้หญิงแล้วผู้หญิงแล้วค่ะกระเทยอย่างกูถ้าอองตวนมาขอกูก็ yes นะคะท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและวงการนางงามเข้ามาแสดงความยินดีกับเขาทั้งคู่กันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะภรรยาว่าที่ภรรยาเขาสวยอยู่นะเป็นนางงามด้วยนะคะผู้ชมนะคะอองตวนก็หล่อหล่อเขามีสองคนพี่น้องใช่ไหม มีสองคนพี่น้องนะหล่อทั้งคู่เลยนะคะ สไตล์แบบว่าเพชรกระเทยนะคะเพชรกระเทยเลยนะคะกระเทยหิวนะคะโอ้ดูสิคะแล้วหุ่นไม่ต้องสืบนะคะเวลาเขาเตะกระสอบทรายเห็นไหม แล้วนึกถึงจินตนาการเวลาเขาเตะกระเทย <laughs> พูดเล่นเขาไม่เตะนะเขารักกระเทยนะคะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อย่าลืมนะคะสั่งซื้อกันหรือยังแท่งละ350 บาทเท่านั้นสำหรับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะเสริมเสน่ห์ในการพูดคุยเจรจาการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะคะและที่สำคัญเนื้อลิปสกัดจากธรรมชาติแท้ 100% มีไข่ผึ้งธรรมชาตินะคะ shea butter น้ำมันมะกอกมี2กลิ่นให้เลือกกลิ่นกุหลาบกับกลิ่นดอกมะลิแต่กลิ่นดอกมะลิน่าจะขายดีหมดไปแล้วมีกลิ่นกุหลาบนะคะ1แท่ง350 บาทซื้อ2แท่งลดพิเศษเหลือเพียง666 บาทแถมฟรีการ์ดผ้ายันอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคุณผู้ชมขานะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับอาริเทียลิปมันนะคะ 090-254-5319 090-254-5319 สแกน QR Code ที่ขึ้นด้านล่างรีบสั่งซื้อก่อนที่จะหมดโปรค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า เรื่องอันนี้ใช่ไหม ลาล่า อ่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดเปลือกเลยว่าลาล่า ทำไมถึงถูกปลดแล้วจะกลับมาไหมและในอดีตมันเคยมีคนถูกปลดเรื่องอายุไหม พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ